อันนี้มาแก้ไขเรื่อง rack รั่วนะครับ ของรถตู้คอมพิวเตอร์ คือไอ้โม่งนะครับ คือ ซีลตัวนี้รั่วนะครับ เราจะเปลี่ยนซีลโดยที่เราไม่ต้องถอด rack ออกมานะครับ ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนที่ประกอบเสร็จนะครับ หลังจากที่เราเช็คดูว่ามีรั่วตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องทำการถอด นี่ไม้ตีกลองนะครับ หรือ rack ตัวใน เสร็จแล้วเราจะมาถอดตัว ดันซีลนะครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวดันซีล ก็เดี๋ยวพอเอาซีลออกมาแล้วเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะอันนี้คือเราจะถอดตัวดันซีลให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่พระองค์สิ้นสุดลง
นะครับ
ปี 1956
เราก็จะเอาของที่อยู่ข้างในนี้ออกมานะครับ
พยายามจะแทนที่ระบบรัฐสภาด้วยสาธารณรัฐประชาชนนะคะ
และนำไปสู่สงครามกลาง
อันนี้ตัวดันซีลอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ลมอัดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ อันนี้นะครับทีนี้เราก็จะเอา แหวนประคองซีลออกมา แล้วก็เอาซีล ตัวนี้ก็ เราจะเปลี่ยนเฉพาะซีลตัวนี้นะครับ วิธีเอาซีลออกก็ไปหาดูใน YouTube ดู แต่ของผมนี่มีวิธีเอาออกอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซีลกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเฉพาะซีลนะฮะซีล rack ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปแล้วใส่ก็ เอาตัวที่เป็นสปริงนะครับ ใส่ข้างในแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับแหวนดันซีลทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ปลอก ต่อไปแล้วก็จะตีเข้านะครับ เราต้องหมุน rack เข้าไปก่อนนะครับ
มันเป็นใช้ปลาทำกะปิเป็นปลาหัวอ่อนที่
นะครับ
ในหาดอย่างเงี้ย มันเป็นปลาหลังเขียวอะไรเยอะ
นะครับ ตอนนี้เราก็ ตอกซีลเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับตอกซีลเสร็จแล้วก็ อันนี้ คือตัวดันซีลนะครับ ความจริงก็ ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นนั่นอยู่แล้วนะครับ น้ำมัน แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษ นะฮะเป็น สร้างขึ้นมาเองนะครับ ตัวขัน นะฮะ เราก็จะรู้สึกแน่นเลย นะตอนนี้เริ่มแน่นแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เอาเป็นด้ามแข็ง ด้ามแข็ง ย้ำอีกทีหนึ่งแน่น เสร็จแล้วเราก็ เอาออกมา เพื่อเราจะใส่แหลกเพื่อจบงานนะครับ นี่นะครับวิธี ทำโดยที่ไม่ต้องถอดแหลกออกมาทำข้างนอกนะครับ โอเคครับแล้วก็ พอเราดันลูกตัวนี้มาปุ๊บเราก็จะใส่ไม้ตีกลองนะครับ ไม้ตีกลองคือตัวนี้ นะเราก็จะใส่แล้วก็ขันน็อต ประกอบกันฝุ่นก็จบการทำงานนะครับ